กืบจะล้มมันเหนื่อยมันล้าเหมือนแทบากาดใจเดินมาจนท้อไม่เจอจุดหมายปลายทางที่ฝันจะกลับดีไหมจะเดินต่อไปยากเย็นขนาดน,นั้นยังทำใจรอชีวิตฉันเชื่อในสิ่งที่คิดหรือมันจะเป็นอะไรที่ผิดและฉันเองที่ล Hãy subscribe cho kênh Ghiền này Gõ Để không bỏ lỡ những